แล้วนะคะหนึ่งเมนูนะคะ นะเหลือโรย ด้วยเจ้านี้นะคะผักชีจีนนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ 7:27นะคะ จะไปวัด ซึ่งปกติแล้วเวลาที่พระฉัน จังหันก็คือ 7:30นะคะวันนั้นนะคะที่อยู่ นะคะวิหาร ข้างบนนะวิหารธรรมนะคะเราจะไปที่นั่นกันค่ะไปเลยค่ะ มี ตักบาตรนะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แม่คุณก็ เราจะคงจะเป็นวัดเขากระจะนะคะ นี่น่าจะเป็นแถวหนองสาหร่ายนะคะถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยได้ยินมา แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อ่านไม่เห็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาอำเภอปากช่องโอเคค่ะ วัดเขากระจะ ยังไม่ได้มีโอกาสเดินบันไดตรงนี้เลยนะคะ ต้องมีโอกาสสักวันเดี๋ยวมาเช้าๆเดี๋ยวจะเดินขึ้นไป วันนี้คงต้อง เอารถเข้าไปจอดข้างในแล้ว เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างสาย ไม่งั้นเดี๋ยวทำให้ทุกคนสายไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เอ็นไก่ทอด แล้วก็ แกงจืดกลายเป็นผัดวุ้นเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะไปเข้าไปถวายจังหันแล้วนะคะ เป็นคนสุดท้ายพอดีนะคะ ก็โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ เช้าวันที่ 24 นะคะวันจันทร์ที่ 24 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 นะคะ วันนี้ต้องเดินทางต่อแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มาที่นี่อีกนานเลยนะคะ ดังนั้นก็คือ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ เก็บบรรยากาศไว้ก่อน เก็บบรรยากาศไว้ก่อนใบพลูนะคะ ใบพลูนะคะ กลับมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบน คือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ 1. ด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามโนกรรม 4. ด้วยการไม่ปิดประตู คือยินดีต้อนรับ 5. ด้วยการคอยถวายอามิสทาน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบน คือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการ คือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง 5. ทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด 6. บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องบนนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้น ปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น